ห้า วิธีการบรรเทานกเขาไม่ขันค่ะหนุ่มคนไหนนะคะที่มีปัญหาอยู่อย่าลืมนะแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสหวานค่ะนะคะ แล้วก็อาหารที่มีจำพวกคาร์โบไฮเดรตสูงๆค่ะ พวกข้าวนะคะ อย่างที่สองค่ะ ควบคุมภาวะไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลค่ะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่มันปกติค่ะ อย่างที่สามค่ะนะคะ การรับประทานสารอาหารที่มีกรดอะมิโนสูงๆค่ะนะคะจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของโลหิตของลมมันไหลเวียนดีขึ้นนะคะ อย่างที่สี่เลยค่ะ รับประทานอาหารนะคะที่มันมีแร่ธาตุสังกะสีสูงๆนะคะ เพราะว่าตัวสังกะสีตัวเนี้ยเขาจะช่วยนะคะเพิ่มประสิทธิภาพในการกระตุ้นค่ะในการผลิตฮอร์โมนของคุณหนุ่มๆค่ะ อย่างที่ห้าเลยค่ะหนุ่มๆขารับประทานอาหารค่ะ ที่มันมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ที่มันพบในพวกสมุนไพรไทย อย่างเช่นกระชายดำค่ะหนุ่มๆคะซึ่งนะคะกระชายดำตัวนี้ค่ะ มีในกระปุกนี้แล้วค่ะหนุ่มๆแล้วก็เขามีสังกะสีหรือซิงค์นั่นเองนะคะ จะช่วยปรับสมดุลให้กับคุณหนุ่มๆค่ะและนะคะ เค วัน ค่ะเซตนี้นะคะ พี่มุกแนะนำเลยใครที่สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ